วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Snake Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงูเขียวปากจิ้งจกนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็ นะครับอันนี้ก็จะเป็นงูเขียว ปากจิ้งจกนะครับ เพศเมีย นะตัวนี้ชื่อว่าน้องถั่วฝักยาวนะครับ ก็ถ้ากล้องเห็นไม่ชัดหรือว่าอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ถือมือเดียวนะครับ ไม่ได้มีคนช่วยถ่ายให้ อะไรเลยนะครับ โอ้โหชกกล้องอีก ชกกล้อง ครับ ก็งูเขียวจิ้งจกเนี่ยเป็นงูเขียว ที่ นิ่ง นะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็นิสัยดีนะครับ ไม่ค่อยก้าวร้าวสักเท่าไหร่นะครับ ที่พูดแบบนี้ก็คือมันบางตัวก็อาจจะมีนิสัยที่แบบว่า ก้าวร้าวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นิสัยค่อนข้างที่จะ ดีนะ ครับผมเป็นงูพิษอ่อนไม่อันตรายนะครับ สามารถกินจิ้งจกนะครับจิ้งเหลนนะครับกิ้งก่า นะครับ กบเขียดได้นะครับ ก็มือใหม่ก็แนะนำนะครับ ให้เลี้ยงงูชนิดนี้นะครับ โย่ อ้อเฮ้ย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  นะครับ เขาจะมีญาติห่างๆก็คือเขียวปากแหนบนะครับ แล้วก็เขียวปากจิ้งจกมาลายูนะครับ ซึ่งพวกนั้นก็ผมไม่ได้เลี้ยง นะครับผมเลี้ยงอยู่ตัวเดียว เขียวพระอินทร์ผมหลุดอ่ะ ใช่เขียวพระอินทร์ผมหลุด ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ ตัวนี้เป็นงูตัวแรกของผมเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอา ถั่วฝักโอ้ยจะไปไหนเอาถั่วฝักเข้ากรงก่อน นิ่งๆลูก เอาถั่วฝักเข้ากล่องก่อน เป็นงูต้นไม้นะครับ เป็นงูต้นไม้ก็ต้องจัดที่เลี้ยง ให้เป็นแบบโซนต้นไม้ นะครับ น้ำก็ห้ามขาดนะ ให้อาหารอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตัวเล็กก็ประมาณ 4-5 วันครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ